ำถามหรือว่าในเหตุการณ์ที่ถูก ว่าไม่สนใจเรื่องปลาหมอคางดำนะคะแล้วก็พาลูกไปวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆคนเรามันไม่ได้มีมิติเดียวนะคะว่า ทำงานก็คือทำงานนะคะเรื่องของประชาชนมันเป็นความเดือดร้อนแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องของปลาหมอคางดำอะไรเราได้สั่งได้คุยกับทางประมงไปเรียบร้อยหมดแล้วในทุกๆอันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วดิฉันพาลูกวิ่งเล่นทุกวันที่มีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้น วันไหนที่ใกล้ชิดกับลูกได้ก็ใกล้ชิดกับลูกนะคะไม่ได้ รบกวนการทำงานแต่อย่างใดเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าวันที่ตารางแน่นอะไรไม่สามารถเจอลูกได้ก็ไม่ได้เจอนะคะคิดว่าก็เหมือนพ่อแม่ที่ทำงานทั่วๆไปนะคะอันนี้ก็ต้องมีความเข้าใจ ในชีวิตของมนุษย์นะคะที่ทำงานมนุษย์แม่ก็ทำงานมนุษย์พ่อก็ทำงานมนุษย์ลุงป้าน้าอาก็ทำงานหมดนะคะทุกมนุษย์สามารถมีครอบครัวได้นะคะมีชีวิตที่มีความสุขของตัวเองได้ในแง่ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นการจัดสรรเวลาเป็นสิ่งสำคัญไม่ได้แปลว่าเราทำอย่างหนึ่งแล้วไม่ได้ทำอย่างหนึ่งนะคะจริงๆว่า ในเรื่องงานเนี่ยดิฉันแทบจะ มันก็อยู่ในหัวตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะทำงานทุกๆวันนะคะก็แนะนำให้ทุกๆท่านก็ ดูแลสุขภาพนะคะแบ่งเวลาให้ถูกต้องอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อไปกับองค์กรกับครอบครัวกับหน่วย